ครับ สำบายดี แลงๆ วันศุกร์ 2 ทุ่มกว่าๆ หลังจากกินข้าวแล้วแลงแล้วหยังแล้วก็นั่งพักผ่อน เอาอาหารให้หมาให้แมวตามปกติ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่ 4 เมษายนแล้วเนาะ วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 วันเวลานาทีก็เปลี่ยนไปเร็วแท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ คนก็เฒ่าไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนว่าตาเว็นตกดินลับภูจั่งค่อยเลิกงานซุมื้อ งานเก็บตกจากทางบ้านแล้วก็ออกไปงานสวนที่บ้านสวนวัชรพล โซนจึงดอยนายโย แล้วก็กลับไปส่ง ผอ. ในหมู่บ้าน แล้วก็กลับออกมานอนอยู่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิม ที่ว่าว่าบาบอยู่นี่คือบ้านไร่นาเล่าพี่น้อง เงียบสงบ บ่มีเสียงรบกวน เดี๋ยวนี้สิมีแต่เสียงพัดลมดังบึนๆ อยู่นี่ <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อน อากาศฮ้อน ปกติสิบ่นุ่งเสื้อดอก อันนี้อัดเทปเว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องก็เลยนุ่งเสื้อไปซะดอก <laughs> เดี๋ยวบัดนี้ว่าคือบู้แท้ คือโซ่ล่างแท้ โซ่ล่างคือตัวโซ่กลางเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องไปซั่นล่ะ ใกล้สิเนาแล้วเด้ ใกล้สิสงกรานต์เด้พี่น้อง วันที่ 4 แล้ว มื้ออื่นก็วันที่ 5 สมัยเป็นเด็กๆ เด็กน้อย บ้านเมืองเฮาบ่ทันเจริญ บ่ทันพัฒนาเร็วคือสมัยนี้นี่ ห้วย ไปคลองน้ำ ตักน้ำใส่อูใส่แอ่งใส่โอ่งไว้เต็มเลย เตรียมสงกรานต์ ไปหาหลัวหาฟืนพุ้นละ โคกพุ้นละล่ะ โคกขาว ทางคำบอนแหน่ ซองบัก ซองอีเต้าแหน่ ซองบักตู้แหน่ พุ้นละ ฮอดหินแม่ช้างพุ้นละ หาบเอาเด้บัดนี้ มันบ่มีรถเข็นรถแก่น้ำคือสมัยนี้ เทคโนโลยีบ่ทันได้ก้าวหน้าพี่น้อง เตรียมหลัวเตรียมฟืนเอามาไว้ถ้าใช้ เพราะว่าช่วงสงกรานต์เด้ หรือว่ามื้อเนา ภาษาอีดีโอหลอเขาว่าตรุษสงกรานต์ ตรุษแปลว่าหยุด หยุดเวียกหยุดงานพี่น้อง ตำข้าว โรงสีก็มันมีโรงเดียวมันอังเด้ โรงสี ตำข้าว ตำข้าว ตั้งแต่เดิกๆ พุ้นละ แต่ตี 3 พุ้นละ ตี 2 พุ้นละพี่น้อง ไปทันก็ทัน บ่ทันเขาเจ้าก็จองก่อนเด้ 6 โมง รอคิวต่อไปจนว่าสวย ตำข้าว เฮือนก็มีหลายคนแล้วเนาะ บางคนก็ขี้คร้าน ว่าแต่ผู้เว้าอยู่นี่ขี้คร้านกว่าหมู่ตำข้าว ปลุกแต่ละเที่ยนี่อืดอาด ส่วนที่ลงไปซอยเอื้อยซอยพี่ตำข้าว <laughs> ยากตัวพี่น้องเทิงเลี้ยงควายเทิงเล่นสงกรานต์เป็นบ่าวสมน้อยอายุ14-15 ปี <laughs> เล่นสมัยโบราณมันก็เล่นดีเลยพี่น้อง เริ่มเล่นกันตั้งแต่วันที่7ไปเด้ มื้อนี้ก็4 5 6อีก 2-3 มื้อ พวกผมก็ชวนหมู่ไปหาตัดบั้งเดียกอะพี่น้อง พี่น้องรู้จักบั้งเดียกบ่ มันบ่มีปืนน้ำเด้ ปืนน้ำก็มีอยู่มันบ่มีเงินซื้อที่กี้อันละ6 สลึงอันละบาทนี่ล่ะ บีบแป้เท่ากัน แต่ว่าสูบบั้งเดียกบ่ได้ บั้งเดียกเขาได้ไปตัดไม้ไผ่ป้องหนึ่งมา ขังป้องขังคอไว้คอหนึ่ง ชี้หูเอาเลียตัดออก เย็นดีๆซะหรอ ชี้หู มักหูน้อยหูใหญ่แล้วแต่ใจเฮา แล้วก็เอาไม้ไผ่มา เป็นด้าม แล้วก็หาผ้าขี้ริ้วผ้าฮีมอนไว้ซั่นน่ะ เคียนเท่าไหร่ก็ ให้มันพอดีกับหู คล้ายๆสูบไปแล้วพี่น้องบั้งเดียก จากนั้นก็ทดลองเบิ่ง ว่าย สูบจี๊ดมา สูบน้ำน้ำกะคุหิวกะคุไปพร้อม หิวกะคุไปพร้อมหอดเทียนได้ก็ลุม แล้วก็ เอาบั้งเดียกสูบดึงถอยมาซะแล้วก็มันก็มีน้ำอยู่ในบั้งไม้ไผ่ก็จี๊กโบ้เป็น <laughs> ปืนฉีดน้ำ <laughs> พอได้อยู่ดีที่กิ หาเรื่องเสีย ในช่วงสงกรานต์นี่ล่ะ เขาเจ้าก็แห่ดอกไม้พี่น้อง เขาเจ้าแห่ดอกไม้ยามมื้อแลงซุมื้อเด้ สงกรานต์สมัยที่กี่ ม่วนกระดอแห่ดอกไม้โอ้ยเปียกหมดยอด สามมื้อสามมันก็เปียกหมดยอดแต่ว่าการละเล่นสมัยโบราณบ่คือสมัยปัจจุบันนี้เด้ สมัยโบราณเนี่ยห้วย เล่นแบบมีมารยาท นะครับเล่นวิ่งซิ่งลักเล่นนอนคูเล่นพ่อห้างแม่ไม้ ม้วนซ่อนผ้า ไปสันตัวการพนันก็กุ้งไก่ ไฮโลส่วนมากสิมีแต่กุ้งไก่สมัยแต่ก่อน ผมเล่นการพนันบ่เป็นแต่ว่าทดลองม่วนชื่นน้ำพระเจ้าเป็นเด็กน้อย ขอเงินพอได้บาท2 บาทนี่ก็ไปหยอดกุ้งไก่เทละสลึงว้ายได้ ไม่ได้เป็นร้อยพุ่นแล้วล่ะสลึงเดียวนั่น เดี๋ยวก็โต๊ดเดี๋ยวก็อีแปะน้ำเต้าอยู่นั่นล่ะ <laughs> โอ้ยกุ้ง ปลาไก่แปะน้ำเต้า แต่ว่าก็มันก็บ่มีจิตใจมากันพนันเนาะพี่น้องจะได้เท่าใดมา เลยบ่ใครถนัด เล่นไพ่นี่ก็สิเล่นอันอื่นบ่เป็นเล่นเป็นแต่ไพ่คู่ ไพ่คู่ที่รูปมันคือกันน่ะ กับไพ่ ไพ่21คันได้21แล้ว ก็เศร้าก็ได้ คันท่านก็บ่ได้ เพราะว่าใครถนัดทางด้านนี้ปอกดอกปอกเด้ง <laughs> บ่รู้เรื่องดอก จนอายุ70กว่าปีแล้ว จากนั้นก็พาผู้บ่าวผู้สาวหาแพงเงินเฮียนนั่นเฮียนนี่วนไปแพ้กินเหล้านี่ เราเขาจะมีให้กินอยู่สมัยโบราณบ่ให้กินเหล้าบ่เคยเป็นปานใด หาแพงเงินเฮียนนั่นเฮียนนี่โอ้ยกับผู้บ่าวผู้สาวคณะไป ยามมื้อแลงก็มาเฮ็ดกันหลอน เฮ็ดต้นดอกเงิน แห่กันหลอนก็ม่วนนี่แหละออกจากบ้านจากซองไปหมู่บ้านมันบ่ทันเจริญเป็นทางที่ดินทราย ที่ตรงโพแน่ไปสมัยพี่น้องบ่เป็นดอกคอนกรีตคือสมัยนี้ดอก ถนนนั้นบ้านแถวตำบลยางคำเนี่ย สี่หมู่บ้านเด็กกี้มันสองหมู่บ้านคุ้มนอกคุ้มใน แห่ต้นดอกเงินไปวัดหมดแล้วไฟฟ้าก็บ่มีทางวัดเพิ่นก็ไต่ตะเกียงแง่ล้อรับ ผู้ว่าผู้สาวก็แห่ร้องเพลงฮึบฮึบผมมันมักพิณก็ดีดพิณไปแต่ละล่ะ ลัดทงลัดทาลัดทงลัดทาไปวัดมันก็ม่วนเด้ <laughs> ไปแล้วก็ไปไหว้พระรับศีล แล้วก็ถวายต้นดอกเงินแล้วก็ลงมาเล่นเดินวัดนั่นล่ะเพิ่นก็ไต่ตะเกียงใหญ่ให้ แจ้งไฟฟ้าบ่มีเนาะพี่น้อง สมัยโบราณเนี่ยโอ้เล่นฮอดประมาณ6 ทุ่มตี 1พุ่นละล่ะพากันแยกย้ายกันมานอน ไหว้พระรับศีลทุกคนที่จะลงมาเล่นสมัยโบราณบ่คือสมัยนี้ดอก โอ้ยสมัยนี้ก็เริ่มแล้วจะน้อยอีกเมื่อสองเมื่อไปได้ก็ ลูกหลานมาจาก ทำการทำงานจากกรุงเทพกรุงไทยสมัยนี้มีไฟฟ้า ทุกหมู่บ้านน้ำทงไห้ทงหน้ายังมีไฟฟ้า ให้ว่าแจ้งสว่างไปเบิดเสียงเครื่องเสียงดังบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มองหน้าผมนั่งอยู่นี่กันอ้อมขังว่าแมวรอด ช่วงใกล้สงกรานต์กันเอาคือกันเนี่ยก็ทึกคือคมคือกัน นะครับบ่มีดอก การทะเลาะวิวาทสมัยโบราณบ่มีโดนๆยังมีดอก ซุมนี้ก็ตายไปเบิดแล้วล่ะ ซุมนักเลงรุ่นแรก แบกมีดดาบไล่ฟันกันสมัยนี้ ผมมีแต่นั่งเบิ่งแล้วคันมีกล้องถ่ายไว้คือสมัยนี้โอ้ยมันสวยว่ะ อันนี้มีแต่นั่งเบิ่ง กับซอยเหลือผู้ใดมาแบบว่าหนีหลอนมาเพิ่งเย็นนี่ จะค่อยซอยไว้ <coughs> จากนั้นก็เมาขับรถมอเตอร์ไซค์เห็นมันแต่สมัยโบราณมันบ่มีมอเตอร์ไซค์เด้ แม้แต่จักรยานเบิดบ้านมีสองคันจังคุ้มหมู่ที่หนึ่งมีเฮียนผม กับเฮียนสังไม่เหี้ยวหันเลาะหนองบัวหัน มีสองคัน วิทยุก็ต้องพูดถึงผู้ใดมีเนี่ยถือว่า รวย ไปฟังวิทยุซ้ำนี่ไปแล้วนี่ฟังแล้วฟังนิยาย ฟังเอาดิบนเบื้องหนังคือโทรทัศน์เด้ <laughs> สมัยโบราณสมัยนี้นะโอ้ยเอกอ้างตีกันฆ่ากันเมาเราหลงกัน เดี๋ยวหน้ากันบ่ได้ ตบดาบผู้แสบผู้สาวสลันสงกรานต์เขาบ่ถือเนาะ ว้าย ผู้ม่วนกับม่วนแล้วว่าคุณผมบ่ได้ไปเฮ็ดเอียงน้ำเขาดอกบ่ได้กำไรดอกมีแต่ขาดทุน ฮอดเที่ยงฮอดหยังหิวเขาก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผู้สาวไปซั่นล่ะ มันบ่แพงก๋วยเตี๋ยวถ้วยยังแพงสุดก็2 บาท <coughs> ถ้วยละบาทธรรมดาแซ่บเดี๋ยวบ่มีลูกชิ้นดอกมีแต่ไก่ฉีกๆ พระเจ้าใส่ยังบ่เส้นมีเด้บ่มีเส้นใหญ่ เราเดินศาลานี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ คุณ <laughs> บ่อยากเอ่ยชื่อบ่ดอกพี่น้องอยากก็ดอก เราเดินศาลาเลาะหนทางนี่ล่ะมันบ่มีถนนแบบนี้เนาะ แซ่บตัวว้ายแล้วข้ามเขาพุ่นล่ะ ผู้แก่ผู้สาวไปก็เลี้ยง มือรุ่นกับเขาเลี้ยง เปลี่ยนก็เลี้ยงจังซั่นล่ะ บายๆค่อยมากกันมันเมียมันล่าเล่นกันได้ถ้วยน้ำพริกถ้วยแก้ว ถ้วยน้ำปลาแดกก็ออกหัวน้องเซี่ยวกินบักม่วงซั่นล่ะมันบ่อึดเนาะแถวนี้ บ่มันบ่คือสมัยนี้เด้บ่มีโทรศัพท์เนาะซุมื้อนี้ฮัลโหลเจอกันที่เถียงนาสายสลอยนะพุ่นล่ะ บ่ทันใหญ่บ่ทันได้แยกเอาผัวซ้ำลูกหลานเลี้ยงหล่อนเล็กๆน้อยๆสมัยตะกี้18 19 20ปีโอ้ย บ่บรรลุนิติภาวะ สูงสุดก็18ปีจะค่อยแต่งงานผู้ชายก็17 18ผู้หญิงคือกันซุมื้อนี่โอ้ยเอาแต่กันจะเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้อง มันแตกต่างจากสมัยโบราณโบราณ พุทธทำนายไว้บ่มีผิดพี่น้องเอ้ยตัดไม้มินบักเกียไฟเหี้ยนำเข้ามา เขียนอูใกล้กันบ่ได้มันเต้นใส่กันจังหน่อยว่าซั่นว่าแม่นดีเด้ <laughs> เทศกาลตรุษสงกรานต์ ปีใด8 2หน7มื้อถึง15มื้อพุ่นเด้พี่น้องสงกรานต์ ถ้าปีใดบ่เป็น8 2หนก็3มื้อ4มื้อ5มื้อขออีกแน่ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อบุญจันทร์ พระครูกิตติสารคุณเพิ่นสิกำหนดให้ดอกเอาเรียน7มื้อเด้อลูกหลาน ปีใด8 2หนฝนมาตกฟัดไป15มื้อก็มี <coughs> เคยเน่าหรือว่าสงกรานต์15มื้ออยู่เด้ พี่น้อง <laughs> มีโรงสีก็ต้องปิดเฮ็ดเวียกบ่ได้ผู้ใดเฮ็ดเวียกถูกปรับ ปรับเรา ปรับยาปรับ เงินปรับคำนี่สมัยนี้ ให้ว่าหยุดเวียกหยุดงานเล่นอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว จ้อยเพิ่นแหละลางคนเขาบ่กิน <laughs> มีแต่เล่น เล่นแบบสุภาพเรียบร้อยบ่แม่นเล่นแบบนักเลงคือสมัยนี้หรอก ซุมื้อนี้ขี่รถสากกันแน่เหลียวหน้ากันแน่ห่มคากันรถโอ้ย ปีนี้ก็ย้ายเป็นจังซั่นเด้อย้ายเป็นคือบ้านคือเมืองอื่นเมืองในข่าวในจอน้อยๆนี่ล่ะ มันเขาสื่อสารทันโลกมันพี่น้องเนาะ ให้เล่นอย่างมีสุภาพ ขับรถขับลาก็อย่าประมาทเมาอย่าขับ เมาอย่าขับ เพราะว่าถ้าเฮาเมามันสิขาดสติ รู้จักว่าเจ้าของสิเมาฟ้าวหยุดอย่าไปกิน แต่ว่าซุมื้อมันมีตั้งแต่เหล้านี่มันมีแนวอื่นผสมผสานกันโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือผมลงคลิปอยู่เลยล่ะยุคปัจจุบันเนี่ย ว่ายาเสพติดมันระบาดทุกหัวระแหง เขาก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ดีอย่าไปเสพไปกินมัน มันผิดกฎหมาย คุกเขาก็อ้างไว้ละเดินก็ได้ <laughs> ให้ เล่นอย่างมีสติ อย่าประมาท มันยากนำพ่อนำแม่บ่มีเงินสิเสียให้เด้ ฆ่าเขาตายก็ติดคุกบาดเจ็บมาเขาก็เรียกร้องค่าเสียหาย เห็นว่าเป็นบุญ ขนาดรถแห่มโหรีซื้อกันตีกันฆ่ากัน เป็นเรื่องเป็นเล่าอยู่นี่ ว่าเทศตำบลยังคำพ่ออยู่โหดตอนไหนตัว เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆ ในฐานะที่ ผมก็เฒ่าก็โถเป็นผู้เฒ่าผู้โถแล้วเนาะ ไว้ฝาลุงแย้มแล้ว74ปีนี่ ขอบอกลูกบอกหลานให้เล่นอย่างสุภาพ แนวใดบ่ดีบ่งามอันใดพออภัยก็อภัยให้กัน เดี๋ยวเห็นหน้ากันเนี่ยหมังใส่กันหล่นบ่ไหวเด้ คุกเขาบ่มีไว้ขังหมาเนี่ย เมมเขาก็มีไว้ถ้าเผาคนเด้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ เล่นอย่างมีสติ อย่าประมาทช่วงสงกรานต์ ลูกหลานที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาปิตุภูมิมาตุภูมิก็ขอให้เห็นทาง ทยอยเดินทางมาแน่หลายหลายแล้วล่ะนะครับหลายครอบครัวแล้วที่ไปทำงาน ขอแสดงความเสียใจกับแผ่นดินไหวตึกถล่มหาศพพระท่านพ่ออยู่ก็หลายหลายอยู่เด้นี่โอ้ยคนขอนแก่นเนาะก็หลาย พวกว่าอึดว่าอยากไปหาเงินหาคำเนาะพี่น้องเนาะก็ด้วยตนสัตว์ มันก็บ่รู้จักดอกว่าสิตายก็ได้เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ ก็ถือว่าบุญว่า โอ้ย บุญกับบุญกรรมกับกรรมโพดกรรมเกินเนาะตายเจละหลายปานก็ได้ อยู่อย่างมีสติอย่าประมาท แต่ละมื้อแต่ละเว้น นะครับ อ๋อผมว่าอยากเว้าหลายอย่าห่างดอกพี่น้องเว้าไปหลายมันยามมันยืดปืดผมเว้าความไม่แห้งหลายเพิ่นว่าเนาะ ก็บอกนัวหัวม่วนให้พี่น้องมาฟังไปสั่นละนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามเด้อ FC เพื่อนๆทุกท่านทุกคนสำบายดีนอนหลับฝันดีค่ำคืนมื้อนี้ครับผม